สวัสดียามเช้านะฮะ อ่า วันนี้ ที่หกนะ อ่า อากาศ ค่อนข้างเย็นนิดๆนะ หกเมษายนนะเอ้ยหกพฤษภาหกพฤษภา ผมจะมาลองสามสูตรกันสำหรับ คนที่ทานข้าวไม่ค่อยได้นะ คือผมมีปัญหาเรื่องการระบบย่อย เรื่องระบบทางเดินอาหารนะตอนนี้รักษาตัวนะส่วนมากจะไปไลฟ์สดอยู่ อ่าอันนี้ก็จะลองเอามาลง YouTube อยู่ฮะ เราเพิ่งศึกษาดูทำไม่เป็นยังทำไม่ค่อยเป็นนะฮะ นะ สามสูตรของผมนะฮะก็ กาแฟนะฮะกาแฟคือว่า มันเป็นทีนวันอ่ะมันแค่ต้องการความหอม ของมันเอง นะฮะ ก็ง่ายๆฮะ เวฟน้ำร้อนมาแล้วก็กาแฟแล้วก็เนวิต้านะซองหนึ่ง ผมใช้สูตรนี้มาสามเดือนแล้ว ผมรักษาตัวเดือนมาตั้งแต่ มกราฮะ ส่องกล้องมาเจอแผลในกระเพาะฮะแล้วก็อักเสบติดเชื้อ ทานอะไรไม่ได้ฮะตีขึ้นฮะอาหารไม่ย่อยฮะวันวันทั้งวันผมแทบไม่กินอะไรผมกินแต่พวกนี้ฮะอยู่ได้ฮะ ปกติมันไม่ผมกินไข่ลวกด้วยสองใบไงแต่สองวันนี้อาการไม่ดีผมเลยไม่กินไข่ลวก เดี๋ยวสายๆค่อยกินฮะเดี๋ยวเช้านี้กินนี้ก่อน ดีขึ้นเยอะแล้วฮะแต่ก็ยังทานข้าวมากไม่ค่อยได้ กินได้มื้อเดียวฮะไม่งั้นมันแบบมันตีขึ้นอ่ะมันไม่ย่อยฮะ บ้านก็อาจจะรกๆหน่อยนะ ตื่นมาก็จะกินสามสูตรอะที่จริงมันจะมีไข่ลวกสองใบทุกวันวันนี้แบบเสมหะมัน มันพันคอฮะใครที่เป็นโรคแบบนี้จะน่าจะรู้ ผมก็เลยไม่กินไข่ลวกเดี๋ยวสายๆก็กินนะ นี่ฮะก็คืออยากแนะนำนะ เพื่อนๆพี่ๆนะฮะสำหรับสามสูตรนะฮะ เนี่ยผมกินอย่างเงี้ยมาสามเดือนคือข้าวไม่ค่อยได้กินฮะ เนี่ย โปรตีนซอง เนวิต้าซองฮะแล้วก็กาแฟนะฮะยี่ห้อใดก็ได้นะฮะหนึ่งซองฮะผสมไปฮะแล้วตอนนี้ผมใช้ตัวช่วยคือเป็นน้ำด่าง มันลดค่ากรดในเลือดนะวันที่เก้านี้หมอนัดอีกแล้วก็ จะรอดูครับว่าผลเป็นยังไงบ้าง แต่อาการดีขึ้นเยอะเหลือแต่อ่าถ้าเครียดก็คือจะนอนไม่หลับแล้วอาการมันเกิดนะสองสามวันนี้ผมเครียด ก็เลย นอนไม่ค่อยหลับ แล้วเนี่ย เช้าตื่นมาคือเสมหะนี่ไม่แน่ใจว่ากินไอ้นี่เข้าไปอย่างเดียวมันจะมีอาการหรือเปล่านะฮะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนมีเสมหะในคอ ผมก็เลย เดี๋ยวไข่ลวกเอาใส่ๆหน่อยแล้วกัน นี่ก็แค่รองท้องเพื่อจะกินยาฮะ ผมจะกินเอายากับน้ำด่างไปเลย น้ำด่างกินดีฮะลดกรดในเลือดฮะ ราคาไม่แพงนะฮะสำหรับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ใน Facebook ก็ปุญชรัสแสงทับทิมเหมือนกันนะ แล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้าครับ สี่เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดฮะ สามสูตรผมใช้ได้ผลนะฮะสำหรับท่านที่รับทานอาหาร แล้วไม่ย่อย คือ ในวิต้าเขาจะมีแบบเป็นธัญพืชอยู่ไง มันก็สามารถอยู่ให้ให้อิ่มท้องได้นะพร้อมไมโอวัลตินนะฮะ โอวัลตินหรือไมโลก็ได้นะฮะ เราไม่ได้โปรโมทให้นะฮะ คือว่านี่เราแนะนำให้ดูว่าเราทานแบบนี้นะฮะ เข้าไปดูในไลฟ์สดผมได้นะฮะ อ่า อ่า ชื่อเฟซก็ปุญชรัสแสงทับทิมเหมือนกัน อ่า ทำงานหนักไม่ได้ก็เบาๆไป ทำอะไรได้ก็ทำฮะ ปกติผมจะกินไข่ลวกวันละสองใบ อาการไม่ค่อยดีอ่ะ มันจะ มันจะอ้วก มัน มัน มันจะตีขึ้นอ่ะ ว่าง่ายๆเลย ก็เลย วันนี้เอาแค่นี้ อ่า สามสูตรของผม ผมได้สามสูตรนะฮะ ลองกินดูฮะ สำหรับท่านที่ทานอาหารไม่ได้นะฮะ ลองกินดูฮะ มัน ผมกินตอนเนี้ย พร้อมกับไข่ลวกสองใบนะ ผมอยู่ได้จนถึงแบบครึ่งค่อนวัน อ่า แล้วตอนบ่ายผมก็จะกินพวกอาหารอ่อนผลไม้พวกอะไรเงี้ย พอมื้อเย็นนะ มื้อเย็นสัก อ่า สี่ห้าโมงเย็นอ่ะ ผมจะถึงจะกินเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวต้มอะไรเงี้ย มันจะหิวกลางคืนก็ สามสูตรเหมือนเดิมฮะ แต่ไม่มีกาแฟ ลองทานดูฮะ เดี๋ยวจะผมจะถ่ายคลิปเต็มให้ดูว่าว่าว่าวันหนึ่งอะมื้อเช้ามาผมกินอะไรมั่ง เดี๋ยวช่วงสายๆก่อน เนี่ยเดี๋ยวก็หิวเพราะว่าต้องค่อยๆกินฮะ มันอาจจะแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆฮะ มัน จากจากกระเพาะอาหารจากกรดไหลย้อนฮะ ตอนนี้คือมีอาการเริ่มท้องแข็งอะไรผมไปส่องกล้องมาก็เจอแค่แผลแผลนะกระเพาะนะฮะ แล้วก็ อ่า ติดเชื้อฮะ ตอนนี้ก็ ทานยาโรงพยาบาลอยู่ นะฮะ วันที่เก้าหมอนัดอีกรอบหนึ่งฮะ ก็ตรวจอึตรวจอะไรก็ อ่า ไม่ไม่ไม่มีอะไรฮะ ตอนนี้หมอให้เก็บอึอีกแล้ว คือก็ ให้เก็บแบบว่าถ้าเกิดเจอแบบ ผิดปกติอ่ะก็เก็บฮะรักษาตัว นะฮะ ช่วงนี้ก็ ผมลองลง YouTube ดูผมจะคัดไฟล์จาก Facebook อะพูดตรงๆผมยังทำไม่ค่อยเป็นไง น้ำด่างฮะเนี่ยมีคนแนะนำผมกินตอนแรกผมไม่เชื่อนะกินดี มันเป็นอัลคาไลน์ฮะเป็นน้ำอัลคาไลน์ครับ ใครสนใจจะติดต่อสั่งซื้อก็ได้นะผมกินนะวันแรกก็กินแค่นี้ฮะวันที่สองลงมาแค่นี้วันที่สามเนี่ยขวดหนึ่งกินได้สามครั้งนะฮะแล้วครั้งต่อไป ถ้าคุณกินแล้ว อ่ากินดีกินได้คุณก็กินได้วันละขวดฮะแต่ผมกินแค่นี้ฮะตามงบประมาณ เราทำงานไม่ค่อยได้ฮะช่วงนี้ ฮะ เนี่ยฮะก็สามสูตรของผมฮะแต่ตอนนี้ต้องค่อยกินไปเรื่อย สองวันแหละที่อาการมันเกิดฮะมันมันมันจะตีขึ้นนี่ขนาดแค่นี้มันยังไม่ย่อยนะ ผมเลยไม่กล้ากินไข่ลวกเดี๋ยวช่วงสายๆฮะแล้วจะลองดูคลิปเต็มให้ดูแล้วกัน โอเคฮะยังไงก็ฝากน้ำด่างด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ